สวัสดีครับ ร้านไรเดอร์สปีดระยองครับผม จะมารีวิวครับ Kawasaki ครับ Z900 ครับ ปี 18 ครับ จดปี 20 เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับกรองน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยครับ กระจกแต่งปลายแฮนด์มาครับ จิวแต่ง กันล้ม กันล้ม กันล้มมีกันล้มเครื่องแล้วก็มีกันล้มตรงล้อครับ ก็มีกันเครื่องครับ ชุดโซ่สเตอร์ยังใช้ได้ครับผม ยางหลังก็ยังเต็มๆอยู่ครับ ไฟเลี้ยวตาแมวครับ ท่อแต่งครับผม ท่อแต่ง SC แล้วก็มีกาดหม้อน้ำมาแต่งมาด้วยครับ ไปดูเลขไมล์ครับผม33,800ครับ เดี๋ยวเช็คระบบไฟครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้ได้ครับ ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้ครับผม แต่ดังครับ ไฟเบรกใช้ได้ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้ได้ครับ สนใจก็มาดูรถได้ครับ ที่ร้านไรเดอร์สปีดระยองครับผม ครับ สวัสดีครับ